ครับเพื่อนๆวันนี้ ได้ออกมาดูป่ามันนะครับ อันนี้ มันพันธุ์แขกดำของเรานะครับเนี่ย ต้นใหญ่มากนะครับใบเขียว สมบูรณ์มากนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะ พาเพื่อนมาดู หัวมันนะครับเราจะ เราจะโกยดูให้เพื่อนได้ดูนะครับ นี่ครับ ต้นเดียวนะครับเนี่ย นี่ครับ ต้นเดียวครับเดี๋ยวเราจะโกยให้ดูนะครับ ว่าหัวไปถึงไหนแล้ว พันแขกดำครับผม มัน อายุ สี่เดือนครึ่งนะครับเนี่ย โกยดูดีกว่า ให้เพื่อนได้ ดูว่าหัวมัน ไปถึงไหน โอ้โห โกยดูเจอเลยนะครับ โอ้ยปั๊บก็เจอเลยครับ นี่ครับ มันเรานะครับเนี่ย ดูฝั่งนู้นเป็นไง โอ้โห นี่นะครับ นี่ ต้องดูฝั่งนู้นด้วย เพื่อนดูครับ เอ้มีหลายชั้นอยู่นะครับ มีชั้นล่างก็มีอีก นี่ครับเพื่อนๆมันสี่เดือนครึ่งของเราครับ สังเกตนิ้วโป้งนะครับ ต่างกันไกลเลยนะครับ นี่คือ มันสี่เดือนครึ่ง แขกดำนะครับ หัวก็โอเคนะครับพอใช้ได้ครับผม กว่าจะถึงเวลาขุดก็ อีกสี่เดือน ห้าเดือนโอ้โห ไปถึงไหนไม่รู้นะครับ อันนี้เพิ่งเริ่มต้นนะครับ โอเคครับเพื่อนๆนี่พามาดู ให้รู้ว่า แขกดำ สี่เดือนครึ่งได้หัวเท่าไหร่เออ โอ้โหใหญ่นะครับ แล้วดกด้วย โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวค่อยติดตามใหม่ครับผม สวัสดีครับ